ทุกคนฮะคือแบบสีนี้มันไม่สวยแล้วใช่ไหมพี่เอ็มเลยแบบจะต้องทำการเปลี่ยนอีกครั้งนะ ก็วันนี้จะเป็นคลิปที่2ที่ต่อเนื่องจากคลิปที่เปลี่ยนสีผมเป็นสีเทาออกทองฝรั่งก็วันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีรู้สึกว่าจะเป็น ของเบอร์ลีน่าจะเป็นแบบ อันนี้ จะเป็น A14 รู้สึกว่าจะเป็นเห็นหน้ากล่องมันเขียนว่า เป็นน้ำตาลประกายม่วงเนาะ ก็ รอบที่แล้วใช้เงินตัวเองรอบนี้เลยใช้เงินพี่บอย ก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะสวยไหม นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดหรือจะพังนะทุกคน จะหล่อหรือจะไม่หล่อแต่สีนี้พี่เอ็มว่ามันไม่โอเคมันจะดูเหมือนคนแก่มากๆเลยมันจะดูแบบ แก่แบบคุณลุงไปเลย มันจะดูเป็นคุณลุงไปอะนะฮะก็แบบ ใช้สีนี้ยังไม่คุ้มเลยก็ต้องแบบทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่บอยย้อมให้นะฮะทุกคนก็ อันนี้เราไม่ต้องกัดเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะเพราะว่าสีผมของเราเป็นโทนอ่อนอยู่แล้วนะทุกคน ก็ เป็นของโบลีน่าอันนี้รู้สึกว่า49 บาทก็45 บาท นะฮะ ก็ในโบลีน่า ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเขาจะไม่ให้สปอนเซอร์ อันนี้เป็นของโบลีน่าสีกรอบสีม่วง นะฮะ โอเคเดี๋ยวให้พี่บอยทำการย้อมให้เลย นะฮะทุกคน ก็ย้อมเลยจ้ะ เอามาแล้วฐานย้อมกับ แปรงย้อมนะฮะเดี๋ยวเรามาทำสีผมกันเลยก่อนไปดูทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันให้พิมพ์ด้วยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย คือมันจะมีความหอมมากเลยนะทุกคน ไม่ฉุนคือมันหอมมันไม่ฉุนมันหอมแบบ กินอะไรวะ หอมมันดอกอะไรสักอย่างอะทุกคน คือมันอ๋อโชดมันมีความหอมมากคือแบบ มันไม่เหมือนอันที่แล้วนะทุกคนไหนพี่บอยขอดูหน่อยได้ไหม ชูขึ้นมาหน่อย ก็จะออกน้ำตาลม่วงๆอยู่นะ ก็หมดหลอดเลยจ้ะหนึ่งหัวหมดหลอดเลยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวขอไปคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะฮะ แต่ว่าหอมมากฉันแบบ หอมมากคือมันไม่ได้มีกลิ่นของแอมโมเนียเหมือนรอบที่แล้วไง ที่เรากัดผมมีแอมโมเนียที่เราย้อมสีนี้มีแอมโมเนียสีเทานี้ก็มีแอมโมเนีย เนาะ คือใส่ที่เบนต้องเปลี่ยนสีเพราะว่าด้านหน้าเป็นสีทอง ด้านหลังเป็นสีเทาเพราะว่าตรงนี้น้ำ ทุกคนตอนนี้ก็พี่บอยกำลังกรอกให้ไปนะฮะ กำลังให้พี่บอยกรอก ยิ้ม ยิ้ม
หัวอ้วน
ดูหัวนมหัวนมจ้องอยู่
หัวนม
หัวนมเอง
ชอบเลย
เราก็มาเปลี่ยนสีกัน ได้ไหม บอยเขาเขียนว่าได้นะ อันนี้คือช่างประจำตัว ช่างทุกอย่างและเป็นทุกอย่างสำหรับ ตัว เป็นทั้งช่างประจำตัวคนรักประจำตัว แล้วก็เป็นคู่นอนประจำตัว <laughs> แล้วก็เป็นอะไรประจำตัวอีก เป็นธนาคารประจำตัวเป็นธนาคารประจำตัวทุกคนฮะตอนนี้พี่บอยได้ทำการโกรกสีม่วงลงไปให้พี่เอ็มแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าแบบผมเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแล้วนะฮะ สีม่วงเต็มหมดเลย ก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้เอาถุงครอบหัวไปเลยนะฮะเอาถุงครอบหัวไปเนาะเดี๋ยวพี่บอยครอบไว้ให้ นะ อ่ะ โอเค กันเลอะด้วยกันอะไรด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่พี่เอ็มล้างกันเลยนะฮะ เป็นกำลังใจด้วยนะจะออกมาสวย จะปังหรือจะพังนะฮะ